ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับYAMAHA ครับ Grand Filano Hybrid นะครับก็วันนี้ติดตั้งก็คือจะมีไฟหรี่เลี้ยว 2 in 1 หน้าหลังนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากแล้วก็ปิดเปิดไฟหน้านะครับ เป็น4รายการนะครับ สวิตช์ ปิดเปิดไฟหน้าแล้วไฟผ่าหมากจะอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณคอรถนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูด้านหลังกันก่อนเลยครับก็ ไฟหรี่เลี้ยวนะครับตรงนี้เลือกลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับจะเป็นสีเดียวกับไฟท้ายนะครับเปิดสวิตช์กุญแจมาติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ ครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับเพิ่มในการมองไม่เห็นมิติตัวรถมากชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เป็นสีเดียวกับไฟท้ายเลยครับสีแดงนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนกระพริบเป็นสี ส้มเหมือนเดิมนะครับ
Sleepy like me, curiosity, the Cadillac you
ให้ดูหลายๆมุมครับเพราะว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดไฟมากขึ้นด้วยนะครับ
stranded on the carpet
เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีแดงเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ
It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget following the night.
ครับ ไฟท้ายดูใหญ่ดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับก็ สีแดงสีเดียวกับไฟท้ายนะครับ
Foreign lady made
โอเคมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับก็เป็น สีขาวนะครับ
Luck's been changing
เป็นสีเดียวกับไฟหน้ารถนะครับ
parrot got a cold white rabbit's foot at home.
มาดูหลายๆมุมนะครับ สว่างชัดเจนครับ โอเคมาดูสวิตช์ไฟผ่าหมากกันต่อนะครับก็ อยู่ด้านนี้นะครับไฟผ่าหมากกดตรงนี้นะครับ
Standing on the space I never seen. This is misery and nothing's like it used to be. 'Cause everybody round me's feeling sorry for himself. So why the hell am I to blame? I never underestimate the impact of the fourth wall breaking
เมื่อปิดไฟผ่าหมากเขาก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมครับด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ ก็ส่วนสวิตช์สุดท้ายตรงนี้ครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านะครับก็สตาร์ทเครื่องก่อนครับ นะครับ กดลงตรงนี้คือเปิดไฟต่ำนะครับ สังเกตแสงที่กำแพงนะครับ นี่ไฟสูงนะครับใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้คือปิดไฟอยู่นะครับ นี่เปิดไฟต่ำนะครับ นี่ไฟสูงนะครับ นี่ปิดไฟสูงครับ นี่ปิดไฟต่ำนะครับ เมื่อปิดหมดเลยไฟต่ำด้วยก็ยังพาสสูงได้นะครับ ก็คือกดที่สวิตช์ไฟสูงไว้ๆนะครับ จะเป็นการกระพริบไฟนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กดได้ทุกเมื่อครับ ไฟสูงครับ ไม่ต้องเปิดสวิตช์ก่อนก็กดได้เลยนะครับ ไฟสูง ครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อ สอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ grandfilano Hybrid นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ